วันนี้นอนยังไงคะแบบนี้มันเย็นเหรอคะแบบนี้ หนูใบหม่อน หนูนอนแบบนี้มันเย็นเหรอคะ เป็นผู้หญิงนะคะลูกหุบหน่อยค่ะหนูจ๋าหุบหน่อยหุบหน่อยค่ะลูกหุบขาเข้า ดีมากค่ะหุบขาเข้าค่ะ อ่ะ บอกให้หุบขาจะตื่นทำไมล่ะ อุ้ย อุ้ยเสียงอะไรคะแม่อุ้ยเสียงอะไรคะแม่หนูตกใจหมดเลย โอ้โหหนูตกใจหมดเลยค่ะ อุ้ย อ่ะหนูนอนต่อแล้วค่ะแม่หนูนอนต่อแล้ว นะพี่กันไปเอาอะไรมาพี่กันเอาของกินมาเปล่า ฮะ ของกินมาให้อ้วนดูเปล่าเอาไปหมอปวดหัวให้แม่ดูหน่อยอ๋ออ๋อจะไปไหนอ่ะ จะไปไหนคะ จะไปไหนคะ จะไปไหนคะโอ้ย แม่กลัวหนูรำคาญแม่มากเลย หนูจะไปไหนคะ ค่ะเอายังไงคะคนสวย เอาไปแล้ว